สวัสดีค่ะ มาสู่ช่วง Bver Talk นะคะ เป็นช่วงใหม่ของเปาให้เปาคิดว่าเป็นช่วงที่เปาควรจะพูดนะคะ เพราะว่าชีวิตนี้มีเรื่องที่พูดเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็เรื่องแรกที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะคะ นั่นก็คือเรื่องการสมัครเรียนราม ก็เป็นเรียกว่าเป็นหัวข้อที่เปาถูกถามเยอะที่สุดบ่อยๆมากในชีวิตเปาเพราะว่าเปาเนี่ยเป็นศิษย์เก่าราม แล้วก็ศิษย์ปัจจุบันของราม ก็จะมีคนชอบถามเยอะเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ก็แล้วก็จะเริ่มไปที่ step เนอะว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยมีอะไรเรียนยังไงคณะอะไรอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนขอเริ่มคลิปนี้ด้วยการสมัครเรียนก่อนเลยค่ะ สมัครเรียนเป็นสิ่งที่ทุกคนถามเข้ามาเยอะเนาะก็จริงๆมันก็ ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ สมัครเรียนก็คือเดินเดินไปสมัครไม่ใช่ ก็สมัครเรียนนะคะ รามก็จะเปิดสองช่วงเนาะก็จะ สำหรับนักศึกษาใหม่ก็จริงๆก็เปิดสองช่วงนะอืม ก็เราไม่แน่ใจเรื่องเดือน แต่ว่าในปีหนึ่งเนี่ยจะเปิดสองครั้งนะคะ ก็ตอนเนี้ยเดือนกันยา สองพันสิบหก นะ ก็จะเปิดเดือนพฤศจิกาเนี่ยอีกสองเดือนหน้านะคะเดือนหน้าก็จะเปิดนะ ใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว อืมมีวันที่อะไรเงี้ยเดี๋ยวปอจะแชร์ในเฟซแล้วก็ในเพจนะคะ ก็วันไหนอะไรเงี้ยก็ไปติดตามกันอีกที แล้วก็ ต้องเตรียมอะไรบ้าง ต้องไปถึงหนูจะไปยังไงคะ หนูต้องเตรียมอะไรไปยังไงบ้างคะ ก็ สำหรับ อืมพูดยังไงดี นักศึกษาปกติก่อน เราจะพูดถึงนักศึกษาปกตินะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับนักศึกษา พี ดี พี ดี คืออะไร หยุดไปตรงนี้นะคะ อย่าถามในคลิปนี้ พี ดี จะไปเจอกันคลิปหน้า อันนี้จะพูดถึงนักศึกษาปกติสำหรับน้องๆที่เขาเรียกอะไรจบมหกจบปวช เอ้ยเออปวช ปวส กศน นะคะ ก็ไปสมัครราม ก็จะถามว่าเตรียมอะไรไปบ้างคะ อย่างแรกเลยไปถึงรามปุ๊บ อ่ารามเนี่ยไปให้ตรงวันที่เขารับสมัครนะคะ บางคนนึกอยากจะไปก็ไปแบบจะคิดจะเรียนรามก็ไปตอนนี้ไม่ใช่นะ รามคือไปตามวันรับสมัครนะคะอืม สิ่งแรกที่ไปถึงนะคะ มหาวิทยาลัยรามไปที่ตึกสวป แต่ละตึกเนี่ยสามารถดูได้จาก เอ่อก็เป็นป้ายเนาะมันจะเขียนว่าสวป แต่ถ้าใครไม่รู้จริงๆก็ คนข้างนอก ต่อต่อ ไม่จบ ไม่พูดสักทีโอเค ไม่ต้องสนใจคนข้างนอกเนาะก็ ตึกสวปถามยามไปได้ค่ะ ลองลองถามยามดูแล้วก็ ให้ไปซื้อ นั่นเอง ในนี่คือหนังสือ สมัครเรียน อันนี้เปาแนะนำว่าแนะนำเลยนะ อยากให้ไป survey แต่ว่าก่อนมารับสมัครอ่ะเขาจะใกล้ๆวันรับสมัครอ่ะมันจะมีให้ไปซื้อหนังสือใช่ไหม ไปซื้อหนังสือมาก่อนซื้อหนังสือรับสมัครเอามาดูข้อมูลคือในในหนังสือรับสมัครมันจะมีแผ่นนะแต่เปาไม่มีไอแผ่นที่รับสมัครแล้วเพราะเปาใช้ไปแล้ว อันนี้เป็นของรุ่นเปาเลยแต่หน้าตามันจะแบบเปลี่ยนสีไปทุกปีอ่ะเปลี่ยนบ่อยอ่ะตรงสีตรงเนี้ยก็จะแต่มันจะประมาณเนี้ยเล่มละสองร้อยบาท ก็มีให้กรอกอะไรตามทั่วไปแล้วก็อยากให้ไปก่อนสักสักสักก่อนวันวันที่เขารับสมัครไปซื้อก่อนแล้วกลับมากรอกที่บ้านนะคะ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะ ต้องเตรียมไป นอกจากนี้แล้วมันจะมีใบรับใบเขียนใบรับสมัครที่เขียนแบบกรอกว่าชื่ออะไรอะไรยังไงนะอันนี้ไม่ต้องอธิบายก็ไปดูกันเองแล้วก็สิ่งต้องเตรียมก็คือวุฒิวุฒิการศึกษาสำเนานะคะเตรียมไป วุฒิอ่ามมหกปวชปวสเตรียมไป แล้วก็ สำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็บัตรประชาชนนะคะไม่เยอะไม่ไม่เห็นว่าไม่ยากมันเป็นข้อมูลขั้นพื้นฐานนะคะเตรียมไปสัก สามสี่ ชุดก็ได้นะ เป็นสำเนาไปจากนั้นปุ๊บซื้อซื้อนี้เสร็จกรอกเสร็จเรียบร้อยเลยนะจริงๆมันจริงๆมันมี guideline นะมันไม่มีมันมีไกด์อ่ะมีคนที่แบบเป็นชมรมอ่ะพาเราไปส่วนใหญ่จะพาเราไปแต่ว่าถ้าแบบ หาเขาไม่เจอเขาไม่มาสนใจหนูเลยหนูไม่ไปคนเดียวเลยไปกับพ่อกับแม่เขาไม่สนใจก็ไปเองเลยค่ะ กรอกทุกอย่างเสร็จถือไปถือใส่ซองไปไปที่หอประชุม ที่วันนั้นคนมันจะพลุกพล่านเราจะมีความรู้สึกว่ามันต้องเป็นที่นี่อ่ะเออมันจะเป็นหอประชุมนะคะหอประชุมก็เข้าไปตามตอกซอกซอยเลยไปก็ไม่น่าจะมีอะไรมากตรงนี้เพราะคิดว่า อ่าแล้วก็ใบรับรองแพทย์ถ้าใครมีใบรับรองแพทย์แบบว่าสุขภาพแข็งแรงอะไรเงี้ยนึกออกปะก็ก็เตรียมไปแต่ว่าถ้าไม่มีที่นู่นมีนะคะยี่สิบบาท ยี่สิบหรือสี่สิบก็ไม่รู้นะไปตรวจที่นู่นนะ ก็ขึ้นไปเข้าหอประชุมปุ๊บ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 ซื้ออะไรเสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะเดินขึ้นไปได้เลื่อนอุ้ยนี่บอกบอกละเอียดมากเลยเดินขึ้นไปเลื่อน ไปใบรับรองแพทย์ใบรับรองแพทย์ปุ๊บ เลี้ยวขึ้นไปเลื่อนปุ๊บตรงไปเลยนะตรง <laughs> หูบอกอย่างนี้เลยนะ ขึ้นไปเลยเลื่อนปุ๊บ เลี้ยวซ้ายไปใบไปเอาใบรับรองแพทย์ได้ปุ๊บกลับมาอยู่ตรงบันไดเลื่อนตรงไปครับตรงไปตรงเนี้ยจะเห็นเก้าอี้มีคนนั่งเยอะๆคือเขากำลังกรอกนี้อยู่แต่เคยแนะนำอ่ะให้กรอกมาจากบ้านกรอกติดทุกอย่างให้มาจากบ้าน หลังจากนั้นก็เลี้ยวครับ เลี้ยวซ้ายเข้าหอประชุมเลยคราวนี้ก็ไปตามขั้นตอนค่ะแบบว่าไปตามขั้นตอนทุกอย่างเขาจะเป็นคนดูแลเอกสารเรื่องเอกสารเราทุกอย่างเลยจากนั้น อ่าเวลาเดินเดินเขาดูแลขั้นตอนปุ๊บเขาจะบอกให้เราไปจ่ายตังค์ใช่ไหมไปจ่ายตังค์ก็เราจะพบกับใบนี้ ก่อนลงไปจ่ายตังค์ พบกับใบนี้อันนี้ใบนี้เปามีใบนี้คือของเพื่อนเปาอันนี้สำหรับ ครั้งแรก หทัยรัตน์แคมป์หทัยรัตน์ ก็เป็นรหัสวิชานะคะก็ คือเขาจะถามก่อนเลย ถ้า ถ้าอันนี้นักศึกษาใหม่นะพูดในกรณีนักศึกษาใหม่นักศึกษาใหม่คือเขาจะยังไม่เคยเรียนอะไรมาเลยใช่ไหมก็วิชาพื้นฐานเนี่ยก็จะมีแบบภาษาต่างประเทศอ่า ประวัติศาสตร์ภาษาไทยสารสนเทศปรัชญาความรู้คุณธรรมนี่เป็นวิชาขั้นพื้นฐานนะคะวิชาทั่วไปที่ทุกคณะต้องเรียนนะคะเขาจะให้ใบนี้มานะคะแล้วก็ให้วงคือเขาจะให้กินอะไรกินเอ่ย ครั้งแรกนี่เขาจะให้ยี่สิบเอ็ดเนาะ เขาจะให้กี่วิชาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เนาะ แปด อ่ะ แปด แปดวิชา จะให้ลงแปดวิชานะคะ มันจะมีตัวหนึ่ง อ่ะ อย่างเงี้ย ไม่มีหน่วยกิต ความรู้คู่คุณนะคะ ไม่มีหน่วยกิต ก็อันนี้ก็จะเป็นแปดวิชา ก็จะลงทั้งหมดแปดวิชา เป็นวิชาพื้นฐาน แนะนำให้ลงให้หมดเลย ไม่น่าลำบาก ไม่น่า ไม่น่ายากนะ เป็นวิชาพื้นฐาน ก็ลงไป จากนั้นก็ ลงอันนี้เสร็จ ไปจ่ายตังค่ะ ไปจ่ายตังค์นี้ก็ใกล้จะเสร็จละ ไปจ่ายตังค์ครั้งแรก ค่าใช้จ่ายครั้งแรกก็ประมาณ สามถึงสี่พัน นะคะ ก็ ค่าหน่วยกิต ยี่สิบห้า บาท ก็คูณไปมี ยี่สิบเอ็ด หน่วยกิตนะ เพราะว่าจริงๆหน่วยมัน มัน มันมี สาม กับสองหน่วยกิตอันเนี้ยช่วงแรกๆอ่ะ มันก็จะมี อ่า มี สามหน่วยกิต สาม หก มีสองด้วย ก็รวมๆอ่ะ ความรู้ผู้นำศูนย์หน่วยกิต ก็วัน ยี่สิบเอ็ด หน่วยกิตที่ปอเคยไปลงกับเพื่อนนะ ยี่สิบเอ็ด หน่วย ก็คูณไป คูณ ยี่สิบห้า คูณค่าบำรุง คูณนักศึกษาใหม่ คูณนู่นคูณนี่ก็เตรียมไปสัก สี่พันอ่ะ ปอเป็นผู้ชอบเตรียมนะ แต่ว่า เอาสัก สามสี่พัน ประมาณเนี้ย ไม่ ไม่ ไม่เกินนี้แน่นอน จริงๆ ไม่น่าจะเกิน สามพัน กว่าหรือเปล่า เพราะว่านะ มันไม่เกิน สี่พัน แน่นอน แต่เตรียมไปดีที่สุดนะ ก็นี่คือขั้นตอนการสมัคร หลังจากก็สมัครก็จะมีอะไรที่ต้องรู้ก็คือ เราจะได้รหัสนักศึกษา หลัง หลังจากนี้เราจะได้รหัส รหัสนักศึกษาเราจะรู้เลย แล้วก็รอรับ อืม บัตรอะไรนะ เขาเรียกอะไร บัตรนักเรียนนะคะ แล้วก็สามารถเช็ควันเวลา การสอบได้ที่ e-service นะคะ หรือว่าสามารถมารับได้ที่รามคำแหงนั่นแหละ ที่ ตึก เค ที บี นะคะ e-service เหมือนกันนะคะ One Stop Service นะ One Stop Service สามารถไปรับ ไปรับ ตารางสอนได้ <laughs> นะ นะคะ ก็ เดี๋ยว อันนี้พูดถึงเรื่องรับสมัครเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องของ พี ดี กี ยังไงก็รอชมนะคะว่า พี ดี กี คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ค่ะ